ความใคร่รู้ของตัวละครที่มีพร้อมกับสังคมที่บิดเบี้ยว การเติบโตของตัวละครไร้เดียงสา กับหนทางสู่ภายภาคหน้าของตัวละครอย่างเขาจะเป็นอย่างไร ฝันดีนะปุนปุน
ThanTalk สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Diary Manga ครับผมโดยในวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในมังงะที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสณตรงนี้ครับผมด้วยการที่ทางด้านของหนังสือเนี่ยมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหลายๆอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปเล่มเนื้อกระดาษหรือว่าแม้กระทั่งเนื้อเรื่องด้วยนั่นเองครับผมเรื่องนั้นก็มีชื่อว่าฝันดีนะปุนปุนหรือว่าโอยาสมิปุนปุนนั่นเองครับ โอยาสมิปุนปุนหรือว่าฝันดีนะปุนปุนเนี่ยเป็นหนึ่งในมังงะที่เพิ่งจดลิขสิทธิ์ LC ในบ้านเราครับผมปัจจุบันนี้ออกมาเล่มที่ 1 โดยที่ตัวรูปเล่มของเขาทั้งหมดนะครับผมจากเทียบกับประเทศของญี่ปุ่นต้นฉบับของเขาเนี่ยจะจบอยู่ที่ 13 เล่มจบครับผมโดยที่ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าจดลิขสิทธิ์ครั้งนี้นี่คือได้ของทางพี่เน็ตไปนะครับผม Nation Global Education และที่สำคัญและที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือการจดลิขสิทธิ์ครั้งนี้ครับผมเรียกเสียงฮือฮาให้เราได้ค่อนข้างหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นการที่ทางด้านของสำนักพิมพ์เน็ตเนี่ยครับผมจดลิขสิทธิ์มาและผลิตเรื่องนี้ครับผมเป็นกระดาษ Green Leaf ครับผมเรียกได้ว่าเป็นลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้ครับผมกับการเป็น Green Leaf ของทางสำนักพิมพ์นะครับผมโดยเราจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผมกับกรณีนี้และพูดถึงรูปเล่มกันบ้างครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าสำหรับรูปเล่มเรื่องนี้นะครับเหมาะสำหรับสายสะสมอย่างมากเนื่องจากว่าท่านผู้ชมน่าจะมองเห็นครับผมว่าตัวหนังสือเนี่ยเป็นปกอาบด้านครับเหมาะสำหรับสายสะสมอย่างยิ่งและที่สำคัญก็คือจะมีอบเงาข้างบนครับผมเป็นตัวคำว่าโอยะซึมิปุนปุนโดยภาพรวมของการดีไซน์ตัวปกครับถือว่าออกทำมาได้ดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ภาพเหลืองแล้วก็พยายามรักษาต้นฉบับของทางด้าน original ญี่ปุ่นไว้ด้วยครับทางด้านของพี่เน็ตเนี่ยพยายามออกแบบโลโก้หรือว่าจัดวางโลโก้เนี่ยให้อยู่ในบริเวณที่อ่านง่ายสบายตาและไม่กระทบกระเทือนกับ original เขามากเท่าไหร่ครับผมที่สำคัญเลยก็คือทางด้านของรูปเล่มเรื่องนี้ครับผมมีทั้งภาษาไทยภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษครับผมรวมอยู่ในปกเดียวหมายความว่าเราจะเห็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษครับผมทับศัพท์แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นแปะอยู่ตรงนี้เนาะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นานๆทีจะได้เห็นครับมีความคล้ายคลึงกับ original ญี่ปุ่นพอสมควรครับผมและที่สำคัญเลยเป็นพอเป็นปกอาบด้านแบบเนี้ยเวลาเราจับเราเห็นเนี่ยมันรู้สึกว่าดูพรีเมียมมากกว่าเดิมขึ้นค่อนข้างเยอะครับภายในตัวปกครับผมจะอธิบายลักษณะนี้ครับผมเป็นประวัติการทำงานคร่าวๆของอาจารย์ผู้เขียนนะครับผมอินิโอะครับผมอาซาโนะนั่นเองเนาะและด้านหลังที่ผมชอบมากที่สุดเลยไม่รู้ว่าทางด้าน original ญี่ปุ่นเขาเป็นแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะครับแต่ทางด้านของปกด้านไทยเนี่ยมีครับผมเป็นทางด้านเหมือนสารบัญความเขียนของอาจารย์มาก่อนนะครับผมเรื่องที่อาจารย์เคยเขียนมาก่อนก็คืออาจารย์อินิโอะครับผมอาซาโนะเนาะมีทั้งหมดครับผมหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นซูบาราชิเซไก2เล่มจบหลายเล่มจบ และนี่ก็มีเขียนไว้เหมือนกันครับผมว่าโอยะซึมิปุนปุนครับผมอยู่ที่ 13 เล่มจบเนาะถือว่าเราก็ได้รู้แล้วก็ได้ทราบกันด้วยครับผมว่าฝันดีนะปุนปุนเนี่ยมีอยู่ที่ 13 เล่มจบ และพอเป็นอาบด้านแบบนี้เราก็จินตนาการหรือว่าวางแผนการวางหนังสือเรื่องนี้ได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองครับส่วนในตัวรูปเล่มครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งครับผมที่เรียกเสียงฮือฮาเนื่องจากว่าเป็นครั้งแรกของการตีพิมพ์เป็นรูปแบบ Green Read ของทางด้าน Nation นะครับผม Nation Global Education โดยหลักๆต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่ากระดาษทำออกมาได้ดี และเราก็ค่อนข้างรู้สึกแปลกใหม่ เหมือนเราไม่ได้จับทางด้านของหนังสือการ์ตูนเน็ตอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับผมโดยการยกระดับตีพิมพ์ที่ผมกล้าการันตีว่าอยู่ในระดับเหนือกว่าเป็น Green Read ธรรมดาได้เลยนะ เนื่องจากพอจับพอสัมผัสแล้วรู้สึกว่าถึงรับรู้ถึงคุณภาพครับผม แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับผมราคาต่อปกจะอยู่ที่ 155 บาทนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบว่าจากกรณีนี้นี่เกิดจากการที่ตีพิมพ์เป็นรูปแบบ Green Read เลยทำให้ตัวกระดาษเนี่ยมันดีขึ้นราคาหนังสือก็เลยถูกปรับสูงขึ้น หรือว่าเป็นไปตามเรทของหนังสือครับผม อาจจะด้วยว่าเป็นการตีพิมพ์และจำกัดเรทอายุอยู่ที่ 18 บวกครับผมเลยมีโอกาสที่จะทำให้ราคาหนังสือเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นโดยไม่เฉลี่ยตามอายุคนซื้ออยู่แล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องรอดูกันก่อนเนาะว่าทางด้านของพี่เน็ตเนี่ยแกตีพิมพ์ 155 บาทด้วยราคาของ Green Lead หรือว่าราคาของเรท 18 บวกนั่นเองครับถ้าเกิดว่าตีพิมพ์ตามกรณีของ Green Read เนี่ยเราก็ต้องไปเปรียบเทียบกับอีกสำนักพิมพ์หนึ่งนั่นเองครับผมอย่างทางด้านของวิบูลย์กิจที่พอปรับเปลี่ยนราคาของการตีพิมพ์นั่นเองครับผมก็ถูกปรับขึ้นเป็นราคา 100 กว่าบาทเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องรอทางด้านของเน็ตครับผมหรือว่าพี่เน็ตของเราเนี่ยออกเล่มอื่นเล่มต่อมาบ้างกันผมว่าเรื่องที่ไม่ใช่เรท 18 บวกเนี่ยจะยังอยู่ที่ราคา 100 อัพในรูปแบบ Green Read อยู่หรือเปล่านั่นเองครับมาต่อกันที่เนื้อเรื่องกันบ้างครับผมฝันดีนะปุนปุนครับผมเป็นหนึ่งในเนื้อเรื่องที่เราพอจะเดาได้จากการอ่านปกครับผมด้วยการที่ตัวละครเนี่ยอาจจะดูหลอกตาครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ตัวละครตุ๊กตุนซึ่งหนึ่งตัวลายเส้นที่ไม่ได้วาดยากขึ้นมาครับผมแปะอยู่บนหน้าปก แต่ว่าเลทด้านหลังเนี่ยเขาใช้คำว่า 18 บวกครับผมเนื้อเรื่องมีความรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พอทราบอยู่แล้วนะครับผมว่าฝันดีนะปุนปุนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในเรื่องที่อาจจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรง หลังจากที่ผมได้อ่านมานะครับผมต้องยอมรับเลยครับว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูดวาจาหรือว่าแม้กระทั่งพฤติกรรมด้วยนั่นเองครับผมฝันดีนะปุนปุนทำออกมาให้เราสะท้อนเห็นตรงส่วนนั้นได้ครับเราจะเปิดขึ้นมาโดยการที่เราจะไม่รู้จักอะไรเลยครับผมในเนื้อเรื่องเปิดขึ้นมาให้เราได้รู้จักตัวละครของปุนปุนเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมก็ไม่รู้ที่มาที่ไปเหมือนกันครับว่าเขาเป็นตัวอะไรนะจริงๆแล้วอาจจะเป็นการเปรียบเทียบเป็นอนุมานความคิดก็ได้ครับผมการที่ตัวละครปุนปุนเนี่ยถูกลากเส้นไม่กี่เส้นแล้วก็มีความรู้สึกมีสิ่งหลายๆอย่างที่เหมือนกับมนุษย์ครับผมในเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้ทำการ มีปฏิกิริยากับตัวละครของปุนปุนเหมือนเป็นเอเลี่ยนหรือว่าเป็นตัวประหลาดแต่ว่ามองปุนปุนเหมือนเป็นเพื่อนเป็นเด็กญี่ปุ่นหนึ่งคนเลยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมอาจจะคิดว่าเป็นการสื่อออกมาว่าตัวละครปุนปุนเนี่ยไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบแต่ว่าอยู่ในรูปแบบไหนเขาก็มองเป็นคนครับผมปุนปุนเติบโตมาในครอบครัวที่ต้องใช้คำว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับผมมีการใช้ถ้อยคำที่อาจจะไม่สุภาพหรือว่าอาจจะกระทบกระทั่งจิตใจของหลายๆคนได้นั่นเองครับและที่สำคัญเลยครับผมปุนปุนมีความคิดของเขาที่ยังเป็น innocent หรือว่าไร้เดียงสาอยู่ค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเป็นการหาความรู้สึกต่างๆที่อยู่ในชีวิตเหมือนกับเด็กทั่วไปครับผมที่อยู่ในวัยเรียนรู้เพราะฉะนั้นปุนปุนจะมี character ที่ค่อนข้าง innocent ไร้เดียงสาและพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ากับบริบทของชีวิตและสังคมในอนาคตด้วยนั่นเองครับจากเนื้อเรื่องครับผมที่ได้ทำการอ่านไปเนื้อเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นแนวชีวิตประจำวันครับผมอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างครับผมที่ทำให้เรารู้สึกกดดันหรือแม้กระทั่งการคิดของตัวละครการแสดงออกของพฤติกรรมบางส่วนครับผมที่ทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วการ์ตูนเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่แนวชีวิตประจำวันจะออกแนวกดดัน thriller หรืออาจจะบางครั้งครับผมอาจจะไซโคหรือว่ามีเรื่องของจิตเภทเข้ามาด้วยเกี่ยวนิดหน่อยครับผมเพราะว่าตัวละครบางตัวทำให้เรารู้สึกแบบนั้นครับและที่สำคัญต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้ครับมีเรื่องเกี่ยวกับศาสนาบางส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่เราจะพูดถึงศาสนาหรือว่าทางด้านวิธีการคิดเนี่ยเราก็ต้องมีอะไรที่ค่อนข้างรองรับตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผมใช้วิจารณญาณกันด้วยนิดนึงเนาะและเรื่องใหญ่ๆเลยครับผมในการ์ตูนเรื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่ามีเนื้อหาทางเพศที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับผมค่อนข้างโจงครึ่มเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณตรงส่วนนี้ค่อนข้างสูงครับไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวละครเนี่ยมีความใคร่รู้ที่จะเข้าถึงทางด้านของเรื่องเพศศึกษาผ่านการที่สังคมหรือว่าในโลกปัจจุบันของทางด้านญี่ปุ่นที่อาจจะมีสื่อสิ่งพิมพ์ในลักษณะนี้ประเภทนี้ค่อนข้างอยู่เยอะครับและที่สำคัญเลยมันเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับผมในสำหรับเนื้อเรื่องของปุนปุนอาจใช้คำว่าไม่ค่อยมีอะไรเซ็นเซอร์หรือว่าแม้จะมีการเซ็นเซอร์ก็จริงครับผมแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเรายังพอเห็นภาพตรงส่วนนั้นชัดเจนมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะอ่านนะครับผมกรุณาด้วยนะครับผมอ่านดูนิดหน่อยนะครับวิจารณญาณนิดนึงเนาะ <laughs> โดยภาพรวมครับต้องบอกก่อนเลยนะว่าปุนปุนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในเรื่องที่พยายามรวบรวมเอาสิ่งที่เป็นปกติของชีวิตประจำวันมานะครับผมแต่ว่าไอ้คำว่าสิ่งชีวิตปกติของเราเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นเราไม่ได้คิดแค่ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะต้องสงบสุขทุกวันแต่บางเรื่องที่มันเกิดขึ้นเป็นปกติไม่ว่าจะเป็นการใช้คำถ้อยคำหยาบคายการหยอกล้อเล่นกันของเด็กๆการบูลลี่เนี่ยมันเกิดขึ้นในโลกที่มีอยู่ทุกวันครับผมจนมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วและการที่นำเสนอของการ์ตูนเรื่องนี้ครับพยายามนำจุดนั้นเอามาขยี้เพิ่มเติมครับไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันแต่มันก็ยังเป็นสิ่งที่ผิดตัวเนื้อเรื่องพยายามที่จะป้อนข้อมูลตรงส่วนนี้ให้เราผู้อ่านด้วย รวมถึงเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับปุนปุนด้วยครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เรียนรู้พร้อมๆกับปุนปุนในโลกที่ค่อนข้างบิดเบี้ยวตรงส่วนนี้ไปด้วยนั่นเองเนาะโดยเล่มที่1ของปุนปุนนะครับผมคิดว่าค่อนข้างออกไปทางด้านการค้นหาความคิดของตัวละครก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวละครมีความคิดที่ค่อนข้างแปลกใหม่ในการเรียนรู้รวมถึงการเรียนรู้ของตัวละครเนี่ยค่อนข้างไปทางที่อาจจะเสาะแสวงหาทางด้านเรื่องของเพศหรือว่าทางด้านเรื่องใต้สะดือนิดหน่อยนั่นเองครับเราจะเห็นกลุ่มเด็กๆกลุ่มเพื่อนด้วยตัวละครหลากหลายที่พยายามเน้นตรงส่วนนี้ออกมาทำให้เราเข้าใจครับผมว่าบริบทของเล่มที่1ที่อาจารย์อาซาโนะพยายามนำออกมาเสนอเนี่ยคิดว่าค่อนข้างไปทางเพศสภาพหรือว่าไปทางด้านของเรื่องปัญหาทางด้านเรื่องเพศเนี่ยให้เราได้เห็นครับผมหรือเรียกง่ายๆว่าการหมกมุ่นของตัวละครนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าทำให้เราเห็นตรงจุดนั้นค่อนข้างเยอะนะเพราะอย่างนี้ต้องค่อยๆดูกันด้วยนะครับผมบางท่านอาจจะไม่ใช่แนวนี้อาจจะรู้สึกยังไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่เนาะแต่ว่าโดยรวมครับผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งในเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจครับผมหลังจากได้อ่านไปแล้วเนี่ยผมมองว่า155 บาทกับส่วนนี้นะครับค่อนข้างที่จะคุ้มราคาในส่วนของการที่ได้ Green Lead ครับผมบวกกับหนังสือที่อาจจำกัดเรทอายุของผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่ที่18บวกเนาะตรงส่วนนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทางร้านจะต้องทำการตรวจบัตรท่านผู้ชมที่ต่ำกว่า18ด้วยหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยอายุเกินอยู่แล้วเนาะก็เลยไม่ได้มีปัญหานะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆน้องๆคนไหนที่ยังไม่เกินอายุ18แล้วทางร้านขอตรวจบัตรนะครับผมก็ให้ความร่วมมือด้วยกันเนาะโอเคครับมาที่ความรู้สึกหลังอ่านกันบ้างนะครับผมส่วนตัวผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ตูนที่ค่อนข้างออกแนวเครียดกดดันด้วยนะครับผมหลายคนอาจจะชื่นชอบด้วยนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นแนวชีวิตประจำวันนะครับผมไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าอะไรเครียดหรือว่ากดดันจนถึงขนาดอ่านไม่ได้นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในปกติชีวิตประจำวันนั่นแหละเพียงแค่ว่าเราพยายามที่จะโฟกัสไปที่จุดนั้นเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับเลยทำให้เรารู้สึกถึงความเครียดหรือว่าเรื่องที่มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลที่เกิดขึ้นด้วยนั่นเองเนาะแต่ว่าหลังจากอ่านไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากรอเล่มต่อด้วยนะครับผมด้วยความที่จำนวนรูปเล่มเขามีอยู่แค่13เล่มจบเลยเหมาะสมกับการอ่านเพื่อเข้าใจในเนื้อเรื่องอีกไม่กี่เล่มเนาะเพราะฉะนั้นก็ทนเอาหน่อยครับผมใครที่อาจจะไม่ใช่สายนี้ก็อาจจะรอดูบทสรุปตอนที่เล่ม13ได้นะครับผมส่วนใครที่ชื่นชอบแนวนี้ผมแนะนำเลยนะควรเก็บอ่านอย่างยิ่งครับผมโดยเฉพาะการเป็น Green Lead ของสำนักพิมพ์นี้ด้วยนะครับโอเคครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมสำหรับโอยาสมิปุนปุนฝันดีนะปุนปุนหลังจากที่ท่านผู้ชมได้อ่านได้ลองทดลองเข้าใจความรู้สึกของปุนปุนมาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมว่าได้อ่านฝันดีนะปุนปุนแล้วหรือยังหรือว่าอ่านแล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนั่นเองครับกรุณาคอมเมนต์มาให้ผมได้รู้กันด้วยนะครับผมว่าท่านผู้ชมอ่านแล้วรู้สึกเหมือนผมกันบ้างหรือเปล่านั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟัง Diary Manga สำหรับฝันดีนะปุนปุนในครั้งนี้ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน Diary Manga episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย
มันเกี่ยวกับแนววิธีคิดด้วยนะ มันคล้ายๆเหมือนเป็นโลกสมัยก่อนเนาะตัวละครมันค่อนข้างแปลกตาแล้วด้วยเนาะตัวละครมีขีดไม่กี่ขีดเนี่ยเรามันเกิดความสงสัยในตัวเองตั้งแต่แรกแล้วว่าไอ้ตัวละครนี้เป็นใคร